จ้ะ แฟนว่าสามารถได้ข้ามไปได้อยู่จ้ะข้ามไป เข้าไปในบ้านเพิ่นบ่หรือจั่งใดอ๋อ มันมีประตูน้อยๆประตูน้อยๆหม้อง นั่นย่างเข้าไปได้จ้ะ
You go wrong, no. Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาย่างเล่นอีกแล้วจ้าย่างเล่นอีกแล้วตายตายตายลูกย่างเล่นเหมือนเดิมมื้อนี้อากาศดีจ้าหลังจากอากาศเน่ามา2-3มื้อมา Er det hest? Ja. Jeg tror, det har baby i mave. Nikolaj, Nikolaj, stop. <laughs> Stor mave. สงสัยจะมีลูกท้องใหญ่ๆ Skal vi gå videre? นะลมจ้ะอ๋อพ้อดอกไม้จ้ะ ดอกอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันสวย <laughs> รู้แต่ว่ามันสวยสวย
Ja, det er godt.
Ja, men det er ikke godt mere.
Ja.
จ้ะใกล้ละ
Det er nok derfor, den har været så billig.
บรรยากาศ รอบๆ Jeg tror, fordi vi er hårdt med dem.
Ja. Ja.
Skal lige ud, ikke? จ้ะย่างลงไปก็จะเป็นแม่น้ำเนาะแม่น้ำเป็นเกาะน้อยๆมีบ้านหลังสองหลังค่ะ Skal vi gå, eller hvad?
Ja. Du, Nikolaj, du skal lige vente, fordi at jeg ved ikke, om vi skal bære ham.
Jakob, vi kan bare bo, så jeg kan bare tage vogn.
Ja, ja, ja.
<laughs> ฝรั่งน้อยยายพ่ออุ้มละฮัททัทท่าย่างลงไปแล้วจ้ะตอนย่างลงไปในลงง่ายดอกแต่ว่าตอนขาขึ้นนี่ก็จะเมื่อยแอแหละฝรั่งน้อยมากคักโลดโผน จอดรถเข็นไว้ข้างบน <laughs> ทางมันบ่สะดวก เข็นรถยาก คนน้อยพ่อก็อุ้มเอาละ นางน้อยดีใจได้ออกนอกบ้าน หลังจากบ่ได้ออก 2-3 มื้อ <laughs> ฝนตก อากาศเน่า บรรยากาศ ทางเดินลงมา ยินเสียงรถไฟ นั่น เห็นแต่หัวไวๆ รถไฟ <laughs> หัวไวๆ มีคนเจ้าแล่นออกกำลังกาย พาหมามานำ แย่หมัวคำอะ แย่ ย่านแต่แม่บ่ไป <laughs> หมัวคำ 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 ออกกำลังกายกันจ้า อาจจะเห็นเป็นในยอดเขาแหลมๆ น่ะ มันเป็นนั่น เป็นหยังล่ะ คล้ายๆ ข้อยก็บอกบ่ถูกเนาะ เคยพาถ่ายไปเมืองลาวจ้ารอบนึง พาขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ อันนี้คืออีกฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ทางลง ฮอดใกล้แล้ว <laughs> Altså, skal du ikke med? Er far og mor kom så? Ja, den vej. Åh. Ja. Det kommer togbane.
Ja.
โอ้ ทางรถไฟจ้ะ ทางรถไฟที่ใช้อยู่ทุกมื้อนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายได้บ่มีรถเลย <laughs> วันมีรถไฟมา น้ำ แล้ว ถึงแล้ว ตรงหันมีบ้านคนอยู่แต่ถ้าเขาบ่ได้เพราะว่า พื้นที่ส่วนตัว อันนี้ผักบุ้งบ่จ้ะผักบุ้งฝรั่ง อุ้ย ได้แกสปีช ผักบุ้งฝรั่งจ้ะ นะ Ja. Du skal ikke ned i vandet, ikke? โหล้ำบะเริ่มเทิมเลยจ้ะ ผักบุ้งฝรั่ง เพิ่งเคยเห็นต้นแท้ ก็เห็นแต่เพิ่นน่ะก็เห็นแต่เพื่อนๆอยู่ใน YouTube เนาะ โอ้โห เสียงดัง ฟังเสียง เฮ้ย นี่มันแก่ละ โห อย่างอ่อนเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้แก่แล้ว <laughs> แก่แล้ว Ja. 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 เสียงดังก็ก็ นะนี่หยอดอ่อนๆหวี ดังก็ก็ เต็มเลย แต่ว่าก้อย บ่กินก้อยก็บ่เก็บไปดอกนะจ๊ะ จ้ะ แฟนมาสามารถไป ข้ามไปได้จ้ะข้ามไป เข้าไปในบ้านเพิ่นบ่หรือไง อ๋อ มันมีประตูน้อยๆประตูน้อยๆหมอง นั่นย่างเข้าไปได้จ้ะ จ้ะลมแรงแน่เด้อเสียงดัง ปกติไม่เขาท่านี่แหละแต่ว่ามีกระดาษติดไว้ว่าเขาปิด เขาปลูกหญ้าหรือว่าอย่างนี้ กลับคืน กลับคืน <laughs> ไปไม่ได้ Skal du med? จ้ะ ไปต่อไม่ได้ก็ต้องกลับคืน <laughs> เขาปิด ปกติเขาเปิดจ้ะแต่ว่า ป้ายเขาติดไว้ว่าเขาปลูกหญ้า ปลูกหญ้า ทางยาง เออก็เลยปิด ขึ้นเขาแล้วจ้ะ ทางขึ้นเขาแล้ว <laughs> ครับ <laughs> จ้ะ ไปหาดูด้สตีน มาครับ พ่อไปแล้วพุ่น จ้า ขึ้นนอนแล้ว นี่แต่ออกกำลังกายคักแล้วจ้ะ เหงื่อแตกแล้ว <laughs> เศร้างาบงาบ ไม่พัก Skal jegไม่พัก <laughs> เอามาสิฮะ เอ๊ะ Mor skal have mig pakke. Hest skal have mig pakke. อ๋อ
Kommer tilbage.
Jeg tror, det er fordi, det skal have, tror, vi har noget til at give dem spise, tror jeg. คิดว่าจะได้กินอันนั้น หญ้าบ่ลูกบ่ได้มีหยังมาให้ Ja. Ja.
Men det kan du ikke, fordi du risikerer at få et ordentligt stød, hvis du gør det, Nikolaj. Jo.
อยากไปบาย ว่ามันบ่กล้าบาย จ้าก็พากันขึ้นมาแล้วเนาะ ก็ขอตัวจบคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เลยจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า